จังหวัดนนทบุรีมาเป็นผู้ประกอบ
ชีแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูที่ชั้นสองเพราะว่ามีหลายวิชานะครับ อันนี้น่าจะเป็นคหกรรม ทำขนมทำ หน้าโจ หลายๆอย่าง ทำกับข้าว นี่เป็นทำพวกเซรามิกนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นตึกฝึกอาชีพนะฮะ ส่วนตรงผมผมตรงตรงเนี้ยระวังตกนะ ผมสอนเรื่องการทำกรอบรูป นะสกรีนเสื้อตายาง นะ ส่วนอันนี้เป็นของอาหารและเบเกอรี่
เอ๊ะ
แล้วมันเป็นออนไลน์ ใช่ อ้าวแล้วเขาก็เรียนเลย
มากเลยวันวัน คืนป่ะเอาป่ะเอา โอ้ย ภาคถ่ายซื้อเครื่องเลย ใช่ครับไม่ต้องไปสนใจแต่ถ้าเป็น iPhone จะต้องเรียงน็อตนะครับ
มันเป็นแก๊สไอโฟน น็อตเยอะมาก
อ่าตัว iPhone นี้
ไม่เยอะไม่พอฮะ ต้อง
อ๋อ
ครับ
อืม ระบบให้เลย ตึ๊ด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 
หยุดการทำงานทันทีครับเพื่อป้องกันตัวชาร์จร้อนและก็เครื่องเกิดอุบัติเหตุ เส้นนี้จะต้องไม่ใช่กาวเส้นนี้ก็ต้องไม่ใช่กาวแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำการวัดโดยการเทียบเอามิเตอร์เทียบกาวกับตัว L และเข็มมิเตอร์ขึ้น นั่นหมายความว่ามีการช็อตในลายเมื่อกี้ แต่เราไม่รู้ว่าในลายเส้นที่หนึ่งหรือลายเส้นที่สองเนี่ยเป็นลายที่ช็อตอยู่มีทางเดียวเราจะต้องทำการรีมูฟตัว L ตัวนี้ยกขึ้นมาใช้เครื่องเป่าร้อนเป่ายกขึ้นมา และทำการวัดอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งลายที่หนึ่งเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นอ่ะแสดงว่าลายนี้ช็อตเข็มนี้จะต้องไม่ขึ้นพอวัดแล้วไม่ขึ้น เราก็ต้องมาทำการไล่เส้นทางที่หนึ่งว่า ลายที่มันจะมาหา L เนี้ยมันช็อตอยู่ที่ตำแหน่งไหน เข้าใจไหมครับ
ก็คือเทียบกับกาว
ถูกต้องครับ L จะต้องไม่ลงไม่ลงอ่ามันจะไม่ลงกาวเพราะ L เป็นลักษณะสัญลักษณ์ของลวด